ในที่สุดก็มาถึงเวลาที่แฟนแฟน Harley Davidson ทั่วโลกตั้งตารอคอยเพราะ Harley Davidson ได้เปิดตัวโมเดลใหม่ล่าสุดปี 2025 ที่มีชื่อว่า King Kong มอเตอร์ไซค์สไตล์ครุยเซอร์ที่มาพร้อมความยิ่งใหญ่ สมชื่อและขุมพลังที่เหนือชั้นกว่ารุ่นใด ๆ ที่เคยผลิตมาบอกเลยว่านี่คือการกลับมาของตำนานที่ถูกสร้างขึ้นเพื่อเขย่าวงการบิ๊กไบค์ทั่วโลก King Kong ถูกออกแบบมาเพื่อสะท้อนความเป็น Harley Davidson อย่างแท้จริงดีไซน์ตัวถังขนาดใหญ่หนักแน่นและทรงพลังโดดเด่นด้วยไฟหน้าและทรงกลมขนาดใหญ่พร้อมเทคโนโลยีใหม่ที่ส่องสว่างได้ไกลและชัดเจนมากขึ้น ช่วงล่างถูกเสริมความแข็งแรงให้รองรับน้ำหนักและแรงบิดที่สูงในระดับมหาศาล ตัวเฟรมถูกพัฒนาขึ้นใหม่เพื่อความสมดุลในการควบคุม แม้จะเป็นรถขนาดใหญ่แต่ยังคงให้ความนุ่มนวลในการขับขี่ทั้งในเมืองและทางไกล ในส่วนของเครื่องยนต์ Harley Davidson King Kong 2025 มาพร้อมเครื่องยนต์ V-Twin Milwaukee-Eight 2,147 cc ซึ่งเป็นขุมพลังที่ใหญ่ที่สุดในตระกูล ผลิตกำลังสูงสุดกว่า 160 แรงม้า พร้อมแรงบิดที่สูงถึง 210 นิวตันเมตร การตอบสนองของเครื่องยนต์ดุดัน เร่งแซงได้อย่างมั่นใจและเสียงคำรามจากท่อไอเสียที่เป็นเอกลักษณ์ทำให้ผู้ขับขี่สัมผัสได้ถึงพลังดิบทุกครั้งที่บิดคันเร่ง ระบบเกียร์ 6 สปีดถูกปรับแต่งใหม่ให้เปลี่ยนเกียร์ได้อย่างราบรื่นและแม่นยำ มาพร้อมกับระบบระบายความร้อนแบบใหม่ที่ช่วยลดอุณหภูมิของเครื่องยนต์แม้จะขับในสภาพอากาศร้อนจัด ด้านระบบกันสะเทือนใช้โช้คอัพปรับระดับได้ที่รองรับแรงสั่นสะเทือนและให้ความมั่นคงในการขับขี่บนทุกสภาพถนน เรื่องเทคโนโลยีก็ไม่เป็นรองใคร King Kong ติดตั้งจอแสดงผลดิจิทัล TFT ขนาดใหญ่ที่สามารถเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนผ่านบลูทูธรองรับทั้งการนำทางเพลงและการสื่อสารพร้อมระบบควบคุมความเร็ว Cruise Control ระบบ Traction Control และโหมดการขับขี่หลายรูปแบบที่ผู้ขับสามารถเลือกได้ตามสภาพการใช้งาน นอกจากนี้ยังมาพร้อมระบบเบรก ABS Disc Brake คู่ด้านหน้าและเดี่ยวด้านหลังจาก Brembo ที่มั่นใจได้ในทุกการหยุด Harley Davidson King Kong 2025 ยังให้ความสำคัญกับความสบายของผู้ขับและผู้ซ้อน เบาะนั่งถูกออกแบบใหม่ให้กว้างและนุ่ม รองรับการเดินทางไกลโดยไม่รู้สึกเมื่อยล้า แฮนด์บาร์ยกสูง และตำแหน่งวางเท้าที่ออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์ ช่วยให้การนั่งขับเป็นธรรมชาติและไม่กดทับหลังมากเกินไป ดีไซน์โดยรวมของ King Kong ถูกแต่งด้วยโครเมียมเงางามผสมผสานความดุดันและความหรูหราได้อย่างลงตัว ตัวถังมีให้เลือกหลายสีเช่นดำด้าน เงินเงาและแดงเข้มที่สะท้อนความเป็นเอกลักษณ์ของ Harley Davidson รุ่นพิเศษยังมาพร้อมลวดลายสัญลักษณ์ King Kong ที่ด้านข้างถังน้ำมันเพิ่มความพรีเมียมให้แตกต่างจากรุ่นอื่นๆ ในแง่ของราคา Harley Davidson King Kong 2025 เปิดตัวด้วยค่าตัวเริ่มต้นที่คาดการณ์อยู่ประมาณ 1.9 ล้านบาทในตลาดเอเชีย ซึ่งถือว่าคุ้มค่าเมื่อเทียบกับสิ่งที่ได้ทั้งด้านสมรรถนะ